รจนา คิดฮอดรจนานอนกระดานไม้แป้นปีก ยามมื้อเช้าอ้ายละสีกปลาแดกบ่ายข้าวแลงเช้าก็ได้จมหาเด้รจนาเอ้ย ยามอ้ายสูบยากะยาใบตองกล้วยแนวคนซวยมันทุกข์ยากเนาะ
ขอสายผู้ใด
ปากแข็งหลายก็บ่ได้ไทบ้านเพิ่นก็สิหยันเด้รจนา รจนา อดสาดันอดสาสู่หากระปูบักหอยจูบ เหลียวเบิ่งรูปหน้าตาอ้ายก็แห้งไห้อยากอายเว้ายันเพิ่นสั่งคือกันนั่นล่ะ บ่เป็นหยังดอกเนาะรจนาเนาะ แนวว่าภูมิหลังโตมันด้อยบ่หวังค่อยได้เว้าเพิ่น เหลียวเบิ่งรจนาแม่นหงเหินโตกระเทินตำเตี้ยเฟียขึ้นก็บ่สูง คิดฮอดปานใดก็สิอดเอาดอกเด้อรจนาเอ้ย
สวัสดีค่ะ ขอสายผู้ใดคะ
โอ้ย ก็ขอสายกับผู้กำลังเว้าอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ มีธุระอิหยังบ่คะ
อั่น คือว่า บ่มีธุระแต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอด แลกเหรียญมาหยอด ตู้โทรศัพท์ริมทาง อยากฟังเสียงหวานเติมใจให้มีพลัง วันใดบ่เห็นหน้านาง ได้ฟังเสียงก้อย